แกะกล่องเป็นที่เรียบร้อยนะฮะ หลังจาก งัดกล่องอยู่นานก็เป็นรุ่นนี้นะครับ 19 กิโล ประหยัดไฟเบอร์ 5 3 ดาว ก็เหลือแต่เอาออกจากโฟมนะครับ เดี๋ยวสักครู่ ยังเหนื่อยไม่หายเลยเมื่อกี้ ก็ พอดีขนส่ง เขาไม่ยอมเอาเข้ามาส่งให้นะฮะ เขาบอกว่าเขารีบไป แล้วเขาจะคิดไหมเนี่ยว่าเราคนเดียวจะยกไหวไหม 19 กิโลขนาดเนี้ย สรุปเขาก็วางไว้อยู่ตรงหลังรถเขานะฮะ แล้วพอผมบอกช่วยหน่อยเขาก็บอกว่าเขาจะรีบไป แล้วมันก็ทำท่าไม่พอใจสักหน่อย แล้วก็ ลากเข้ามา โอ้ย ลากมาแบบไม่คิดว่า เขาจะ กลัวว่าของเขาจะเสียหายหรือเปล่า ก็สินค้าสภาพใหม่นะครับ ก็ถูกใจนะครับสำหรับ ร้านค้า Lotus Official ใน Shopee ที่ผมสั่งซื้อไว้นะฮะ ได้มาในราคา 10,900 นะ ได้รับส่วนลดแล้วก็ เหลือประมาณ 9,977 นะฮะ รวมส่ง ก็พอใจนะครับสำหรับ สภาพ ก็เดี๋ยวลองเปิดใช้งานก่อน แต่ว่าที่ไม่พอใจมากๆก็คือขนส่งนะฮะ ไม่ยอมมาช่วยลูกค้ายกเลย ไม่คิดหรอกว่ามันจะหนัก ก็ ขอบคุณที่รับชมและรับฟังนะครับ เดี๋ยวใช้งานยังไง เดี๋ยว จะมาลงคลิปอีกที